สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะเอาละค่ะแม่ๆเทปนี้ยังคงเป็นเทปพิเศษนะคะครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับแพทย์หญิงกมลพัฒน์วิจักขพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธหรือหมอกล้วยค่ะ สวัสดีค่ะหมอกล้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะคำถามวันนี้ยังคงเป็นคำถามสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วค่ะ
ค่ะ
พอคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็จะเริ่มมีคำศัพท์ที่แตกต่างกันกับคุณแม่ที่ยังไม่ได้ท้องเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มมีเรื่องของการเจาะน้ำคร่ำการตรวจนิปอะไรประเภทนี้นะคะ
ค่ะ
การคัดกรองดาวน์ซินโดรม
ค่ะ
วันนี้ครูก้อยจะสอบถามคุณหมอในเรื่องของการเจาะน้ำคร่ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเราท้องแล้วเนี่ยเราต้องเจาะน้ำคร่ำทุกคนไหม หรือจะต้องเป็นคุณแม่ที่มีข้อบ่งชี้อะไรจึงจะตรวจน้ำคร่ำค่ะ
ค่ะเอาเริ่มก่อนว่าเจาะน้ำคร่ำคืออะไร
คืออะไรก่อนโอเคค่ะ
โอเคชื่อก็คือเจาะน้ำคร่ำเนาะถ้าเจาะเลือดหมายความว่าเราเอาเข็มแทงเข้าไป
ค่ะ โอเคค่ะ
ได้เลือดออกมา เจาะน้ำคร่ำก็คือการที่คุณหมออะค่ะ
ค่ะ
เอาเข็มยาวๆแทงผ่านผนังหน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ
ผ่านมดลูกเข้าไปจนได้น้ำคร่ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูดเอาน้ำคร่ำออกมาค่ะ ซึ่งในน้ำคร่ำเนี่ยมันจะมีเซลล์ของน้องอะค่ะปนอยู่
เข็ม โอเค
เราก็เอาเซลล์อันนั้นนะคะไปตรวจวิเคราะห์
ไปตรวจวิเคราะห์ความผิดปกติ
เพื่อที่ ใช่เราก็จะสามารถวินิจฉัยโรคบางอย่าง โดยเฉพาะโรคทางพันธุกรรมของน้องได้ตั้งแต่อยู่ในท้อง
ค่ะ โอเคค่ะนั่นคือคำนิยามของเจาะน้ำคร่ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ใช่เลือดน้ำคร่ำก็คือน้ำคร่ำที่อยู่ในถุงใช่ไหมคะที่อยู่ในถุงตั้งแต่แล้วมีน้ำเพราะเด็กก็จะลอยอยู่ในน้ำคร่ำอันนั้นนะคะแล้วหมอก็จะใช้เข็มนี่แหละค่ะผ่านหน้าท้องเลยถูกไหมคะแล้วก็ดูดน้ำคร่ำอันนั้นแหละออกมาเพราะว่าในบริเวณน้ำคร่ำเนี่ยก็จะมีพวกเซลล์ต่างๆเป็นระดับ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่
DNA เลยใช่ไหมคะ
ก็คือจะมีเซลล์ผิวหนังของน้อง เซลล์ที่เยื่อบุทางเดินหายใจทางเดินอาหารอย่างเงี้ยค่ะหลุดปนมา
ค่ะ โอเค หมอก็จะนำอันนั้นแหละเข้าห้องแลบแล้วก็ไปวินิจฉัย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่นต่างๆตามแบบทางการแพทย์อันนี้คือ
ใช่ค่ะ อืม
คำจำกัดความของคำว่าเจาะน้ำคร่ำ
อืม
คราวนี้คำถามมาเลยค่ะแล้วฉันตั้งครรภ์ ฉันต้องตรวจน้ำคร่ำไหมต้องตรวจทุกคนไหมคะคุณแม่ตั้งครรภ์
ค่ะ อืม ก็ต้องบอกก่อนว่าการเจาะน้ำคร่ำมันมีความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะความเสี่ยงในการแท้งการน้ำคร่ำรั่วการมีเลือดออก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราให้คนไข้ทุกคนเจาะไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือก
ค่ะ
กลุ่มคุณแม่ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ มาเจาะน้ำคร่ำ
หมายความว่ามีความเสี่ยงสูงในที่นี้คือ
ค่ะ อืม
มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆเหล่านั้นที่คุณหมอสงสัยแล้วถึงจะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วินิจฉัยว่าโอเคคุณแม่ไปตรวจนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนท้องแล้วก็จะไปตรวจหมดเพราะว่าเนื่อง่จากการตรวจมันมีเปอร์เซ็นต์ของความเสี่ยง
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในการเกิดการแท้งอยู่คราวนี้ถามคุณหมอต่อค่ะมันเสี่ยงแท้งกี่เปอร์เซ็นต์นะคะหมอ
ใช่ <laughs> ถ้าตามงานสถิติวิจัยออกมาที่เขาใช้เป็นมาตรฐานเขาจะบอกว่าประมาณ1ใน300
ค่ะ ค่ะ 1 ใน 300 คนที่ตรวจ
ค่ะ 300 แท้งหนึ่ง
300แท้งคนหนึ่ง300แท้งคนหนึ่ง
ใช่เจาะน้ำคร่ำ300คนแท้งคนหนึ่ง
ก็ จะว่ามากว่ามากก็ไม่มากแต่ว่าจะว่าน้อยก็ไม่น้อย
เยอะไหมคะครูก้อย ใช่แต่บางงานวิจัยก็บอกว่าน้อยกว่านั้นใช่บางงานก็วิจัยก็คือถึงพันแท้งหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
น้อยกว่านั้น แต่มันก็มีงานวิจัยที่บอกว่า1 ใน 300ก็มี
แต่ตัวเลข standard ที่น่าจะเป็นวิจัยหลักๆสุดก็เอายึดตัวเลข 300 คนแท้งหนึ่งคนใช่
300 เจอ 1 300แท้ง1คนสำหรับครูก้อยนะครูก้อยว่า ครูก้อยก็มีเอ๊ะนะกลัวนะเพราะว่าหนึ่งเรามีลูกยากไงคะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเปอร์เซ็นต์ต่อให้มันน้อย
ครูก้อยกลัวไหม <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
มันเปอร์เซ็นต์ไม่มากก็จริงแต่สำหรับเรามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราแบบต้องรู้สึกอะ
ค่ะ อื
<laughs> ต้องสะดุ้งอะ
เราจะเป็นหนึ่งใน300ไหม
เราใช่เราเป็น1 ใน300 เพราะกว่าที่เราจะท้องเราก็เป็นหนึ่งในอะไรสักอ่ย่างหนึ่งมาแล้วว่าเราท้องยาก
หนึ่งคนนั้นไหม ใช <laughs> ค่ะ
โอเคค่ะ3คนอาจจะแท้งได้จากการตรวจน้ำคร่ำคราวนี้พอคุณหมอบอกว่าใช้เข็มเจาะเข้าไปที่หน้าท้องแล้วไปดูดน้ำคร่ำออกมาเฮ้ยเข็มมันขนาดไหนอะคะหมอเพราะมันผ่านหน้าท้องนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเข็มมันจะยาวประมาณหนึ่งฝ่ามือ
มันใหญ่ขนาดไหนคะหมอ ขนาดนี้เลยนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะใช่ชื่อพอหนา
หน้าท้องอะ
หนาพอใช่ยาวพอที่จะเข้าไปถึงน้ำคร่ำได้อะค่ะ
นะคะ ต้องเจ็บอะคะหมอ
คนไข้หมอส่วนมากจะไม่เจ็บนะจะ
อ๋อ
รู้สึกหน่วงๆนิดหน่อย
เหรอคะโอเคความเจ็บไม่น่ากลัว
ค่ะ แต่ทนได้ไม่น่ากลัวไม่ต้องใช้ยาชา
โอเค โอเค
อาจจะอ๋อนิดหน่อย
อ๋อโอเคก็เหมือนคล้ายๆเราดูดเจาะเลือดอะไรประมาณนี้
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะคล้ายๆใช่
โอเคเพราะฉะนั้นคือเจ็บไม่น่ากลัวแต่อาจจะต้องรู้ด้วยว่าอาจจะเสี่ยงแท้งได้คือ
เจ็บไม่น่ากลัว ค่ะ ใช่
คุณแม่ต้องรู้ซึ่งคุณหมอก็จะบอกคุณแม่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ไม่ใช่ทุกเคสต้องเป็นเคสที่หมอวินิจฉัยว่า
อืม
คุณน่าจะมีความเสี่ยงในโรคเหล่านี้เช่นโรคทางพันธุกรรมเหล่านี้หมอจึงจะให้คุณแม่ไปตรวจนั่นคือข้อบ่งชี้ครูก็ต้องการข้อบ่งชี้ชัดลงไปอีกนิดนึงค่ะคุณหมอว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วคุณแม่ประเภทไหนล่ะคะที่คุณหมอบอกว่าควรจะตรวจ
ค่ะ อ่ะก็ อันดับแรกเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆอะโรคที่เราตรวจกันเยอะๆในเมืองไทยอะนะคะส่วนมากก็คือ1การคัดกรองดาวน์ซินโดรม
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็อันที่2คือทาลัสซีเมีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคเหล่านี้ก็คือ1กลุ่มคุณแม่ที่อายุเยอะ
ค่ะ เกิน 35 ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะเกิน 35 ปีขึ้นไปก็จะมักจะตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมกันเนาะ
ค่ะ
2กลุ่มคุณแม่ที่มีความเสี่ยงที่น้องในท้องจะเป็นพวกทาลัสซีเมีย
ค่ะ
ค่ะอันเนี้ยก็จะอาจจะเจาะน้ำคร่ำ
น้ำคร่ำซึ่งจริงๆเราพอจะรู้มาคร่าวๆไหมคะว่าเรา
ค่ะ
น่าจะกำเนิดทารกเป็นทาลัสซีเมียเราน่าจะรู้คร่าวๆไหมคะ
เรามีวิธีการคัดกรองนี่คือเหตุผลที่เราต้องมาฝากครรภ์ตั้งแต่ต้นคุณหมอจะผ่านกระบวนการเจาะเลือดทั้งคุณพ่อคุณแม่มาละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนสุดท้าย ลูกคุณมีโอกาสที่จะเป็นนะก็ถึงจะตัดสินใจเจาะน้ำคร่ำนอกจากนี้ข้อบ่งชี้อื่นๆก็อย่างเช่นมีประวัติของโรคทางพันธุกรรมในครอบครัวอย่างเช่นน้องคนแรกคลอดออกมาแล้วโครโมโซมผิดปกติ
โอเค ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะท้องนี้ก็บางทีก็จะแนะนำให้เจาะ
ก็ต้องเหมือนเฝ้าระวังนิดนึง
ใช่ค่ะอาจจะแนะนำให้เจาะน้ำคร่ำด้วยค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการที่หมออัลตราซาวด์แล้วเจอความผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
บางอย่างค่ะอย่างเช่นอวัยวะผิดปกติหรือความผิดปกติที่สงสัยเรื่องการติดเชื้อต่างๆอันนี้ค่ะก็เป็นอีกข้อบ่งชี้ที่เราต้องเจาะน้ำคร่ำ
ค่ะ เหมือนเราอัลตราซาวด์ที่คุณหมอบอกว่าอัลตราซาวด์แล้วเห็นความหนาของผนังคอผิดปกติอันนั้นยังเป็นถือเป็นข้อบ่งชี้ที่จะส่งตรวจ่ได้ไหมคะ
ใช อันนั้นก็ถือเป็นข้อบ่งชี้หนึ่ง
โอเคแต่จริงๆแล้วการที่เราตรวจเลือดนั้น
ค่ะ
เราสามารถรู้ตั้งแต่ตอนที่เราไม่ตั้งครรภ์ได้ไหมคะจากคุณพ่อจากคุณแม่ก่อนที่เราจะวางแผนตั้งครรภ์ว่าโอเคลูกเรามีโอกาสที่จะเป็นทาลัสซีเมียได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
บอกได้
ตั้งแต่แรกก่อนที่เราจะท้องอยู่แล้วถูกไหมคะ
ตั้งแต่แรกเลย ใช่
โอเคแต่พอเราท้องยังไงคุณหมอก็ตรวจเลือดซ้ำ
ค่ะ ใช่
อีกรอบหนึ่ง
ค่ะไม่ถ้าเกิดมีผลเลือดตั้งแต่ก่อนท้องแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต้องตรวจเลือดซ้ำละ
ค่ะ อ๋อไม่ต้องตรวจซ้ำค่ะ
ใช่แต่เราอาจจะวางแผน สมมุติเป็นคู่เสี่ยงทาลัสซีเมียแน่ๆไม่อยากเสี่ยงกับ
ค่ะ ค่ะ
การที่จะต้องทำแท้งเนี่ยเราอาจจะเลือกโครโมโซม
การที่จะมีลูก เป็นการ คัดโครโมโซมตัวอ่อนเหมือนทำเด็กหลอดแก้วอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะทำเด็กหลอดแก้วเราก็เลือกตัวอ่อนที่ไม่เป็นโรคทาลัสซีเมีย
โอเค ไม่มีโรค โอเคนั่นคือสมมุติว่า
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
วางแผนนั่นคือคนที่วางแผนมาดีอาจจะใช้วิธีนั้นแต่สมมุติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ๆปุ๊บปั๊บรับโชคท้องธรรมชาติ
<laughs> ค่ะแล้วก็มาตรวจกันหลังคลอด
อันนี้พอคุณหมอ แล้วเพิ่งมารู้
หลังตั้งครรภ์
ใช่ไหมคะหมอก็เพิ่งรู้ว่าโอเคคุณมีโอกาสที่จะมีลูกเป็นทาลัสซีเมียเคสนี้ก็อาจจะเป็นเคสที่หมอส่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไปตรวจ
ส่งเจาะน้ำคร่ำดูใช่ค่ะ
น้ำคร่ำ แล้วผู้หญิง35ทุกคนต้องตรวจน้ำคร่ำไหมคะ
ก็ขึ้นกับการยอมรับได้ของคุณแม่มากกว่าค่ะหมอมีหน้าที่ให้ข้อมูลว่าถ้าอายุ35ขึ้นไปจะมีโอกาสเป็นดาวน์ซินโดรมเท่าไหร่เท่าไหร่
โอเค โอเค ค่ะ
ค่ะที่เหลือคุณแม่ตัดสินใจ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่ตัดสินใจเพราะว่าคุณหมอก็บอกแล้วว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์การแท้งอยู่นะที่เสี่ยงอยู่นะคะถ้าคุณแม่ตัดสินใจว่าโอเคคุณแม่อยากเจาะคุณหมอก็ให้เจาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
โอเคอันนี้ในเรื่องของคนไหนต้องตรวจ ข้อบ่งชี้อะไรที่จะส่งคุณแม่ตรวจน้ำคร่ำเมื่อกี้คุณหมอก็ให้ข้อมูลไป
ค่ะ ใช่ แล้วก็มีอื่นๆอีก
มีอีกใช่ไหมคะหมอโอเคค่ะ
มีอีกค่ะอย่างเช่นกลุ่มคนไข้ที่สกรีนตรวจนิฟมาแล้วผลเป็นความเสี่ยงสูง
โอเค โอเคค่ะ อ๋อโอเค
อันนี้หมอต้อง confirm ด้วยการเจาะน้ำคร่ำเนาะ
หลายคนไม่รู้อีกหมอนิฟตรวจนิฟตรวจอะไร
ค่ะ
<laughs> นิฟคืออะไรอ่ะมาย้อนกลับมานิดนึงค่ะตรวจนิฟคืออะไรอะหมอ
<laughs> ค่ะ การตรวจนิฟเนี่ยก็คือการตรวจหา DNA ของน้องที่ปนมาในเลือดคุณแม่
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะตอนที่รกเนี่ยมันฝังตัวกับคุณแม่เนี่ยมันจะมีชิ้นส่วน
ค่ะ
DNA อะค่ะ หลุดออกมา
อยู่ในเลือดค่ะ
ในเลือดใช่ค่ะแล้วเราก็สามารถเจาะเลือดคุณแม่เอาชิ้นส่วน DNA อันนั้นนะคะไปวิเคราะห์ได้ว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ โอเคแสดงว่าตรวจนิฟอะแค่เจาะเลือดก็แสดงว่าไม่เสี่ยงแท้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้พอเจาะนิฟออกมาตรวจเลือดแล้วก็สามารถที่จะดูโครโมโซมของทารกทุกคู่ ได้หรือเปล่าคะ
ตรวจนิปก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิค
อืมโอเคค่ะ
ของแต่ละ
แต่ละ
บริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันไป
บริษัทค่ะ เขาตรวจได้ถึงขั้นทุกโครโมโซมไหมคะหรือว่าจะตรวจเฉพาะโครโมโซมเด่นๆที่จะทำให้เป็นดาวน์ซินโดรม
หลักๆเลยเนี่ยคือนิปเขาออกแบบมาเพื่อที่จะตรวจเรื่องของดาวน์ซินโดรมเป็นหลัก
อ๋อเน้นไปในเรื่องของดาวน์ซินโดรม
ใช่ ใช่ค่ะ
คราวนี้การตรวจ
การ
NIPT แสดงว่ามันไม่ได้100%นะคะหมอ
ตรวจนี้ไม่ได้100%ค่ะเพราะว่ามันเป็นการเอา
อืม
ชิ้นส่วน DNA จากรก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จากรกเท่านั้น
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันมีความคลาดเคลื่อนหรือมีความผิดพลาดอยู่สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าในกลุ่มของดาวน์ซินโดรมความแม่นยำเขาก็ให้อยู่ที่ 99% เลยนะคะ
99%นะคะที่แม่นยำ
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคุณแม่นะคะที่ตรวจนิปก็คือตรวจเลือดแล้วก็ผลเนี่ยแปลออกมาว่า
ค่ะ
มีความเสี่ยงสูงแสดงว่าอันนั้นคุณหมอก็จะ
ก็ใช่ค่ะก็อาจจะแนะนำให้คุณแม่เจาะน้ำคร่ำต่อเพื่อยืนยัน
พิจารณาให้ เจาะน้ำคร่ำซ้ำ แสดงว่าการตรวจนิปก็ไม่ได้ฟันธง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วทารกคนนั้นคือดาวน์ซินโดรมหรือไม่ดาวน์ซินโดรม
ค่ะ ค่ะ
การฟันธงก็คือต้อง น้ำคร่ำแสดงว่าการเจาะน้ำคร่ำมีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูงกว่า
เจาะน้ำคร่ำค่ะ ใช่
การนิปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคคราวนี้การเจาะน้ำคร่ำมันสูงเท่าไหร่คะพอนิป99%
อืม
แล้วค่ะหมอ
<laughs> ค่ะจริงๆการเจาะน้ำคร่ำก็คือ99เกือบ 100
.99 ป่ะ
ใช่อยู่ดีก็ยังไม่100% นะคะ
คือบอกแล้วว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร 100% ต่อให้มัน
ไม่มี 100%
100% มันก็ยังอาจจะใช่ไหมคะ
ค่ะ
something มี
ใช่ใช่
อะไรมาเราก็จะไม่มีกล้าพูดว่า
ค่ะ
100%
ด้วยอะไรเพราะว่า
แต่ โอเค
เพราะว่าหนึ่งบางทีเราอาจจะเจาะน้ำคร่ำแล้วได้เซลล์คุณแม่ปนมา
โอเค
ก็จะกลายเป็นผลของคุณแม่ค่ะหรือว่าบางกรณีแบบเจาะมาเราได้เซลล์ไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะผลอาจจะออกไม่ได้ก็มี
โอเค ค่ะ ก็คือ โอเคค่ะก็มันก็ทุกอย่างมันก็มี error ไม่ว่าจะเป็น human error หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิค
ค่ะ ค่ะใช
error ได้นะคะเอาเป็นว่าสูงกว่านิป99อันนี้ก็99กว่า
่ ค่ะ
แต่ว่าเกือบ 100% นั่นแหละเกือบ 100% นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลของน้ำคร่ำออกมาว่าโอเคมีความเสี่ยงดาวน์ซินโดรมคุณหมอทำไงต่อคะ
เกือบ 100% ละ ก็ให้ทางเลือกคุณแม่ต่อ
ค่ะ
ค่ะว่าจะตั้งครรภ์ต่อไหมแล้วเราก็จะได้ดูแลเขาหลังคลอดอย่างเต็มที่เตรียมพร้อมเต็มที่ค่ะหรือว่า
อื ม อืม ค่ะ
บางกรณีเราอาจจะให้ทางเลือกในการยุติการตั้งครรภ์ได้
อืม แล้วอายุครรภ์ที่เหมาะสมนะคะคุณหมอในการที่จะเจาะน้ำคร่ำเนี่ยอยู่ที่อายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุครรภ์ที่เหมาะสมอาจจะประมาณ 16-18 สัปดาห์ไม่อยากให้เกิน
อืม
20 สัปดาห์ค่ะเพราะว่ากว่าผลจะออก
ค่ะ อื
ใช้เวลาอีก2สัปดาห์เราก็อาจจะวางแผนการรักษาไม่ค่อยทันแล้วค่ะ
ม ค่ะ โอเคก็อยู่ที่ประมาณ4เดือนกว่าๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือต้องเริ่มที่จะมา
ค่ะ
เขาเรียกว่าตรวจคัดกรองใช่ไหมคะความผิดปกติของทารกในครรภ์อีกนิดนึงค่ะนอกจากวิธีการเจาะน้ำคร่ำที่บอกว่ามีเข็มยาวๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เจาะเสียบผ่านเข้าไปที่หน้าท้องแล้วเนี่ยคุณแม่ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะหมอ
อืม
ก่อนที่จะนัดเจาะเนี่ยค่ะ
ก็ ค่ะ จริงๆแทบไม่ต้องเตรียมตัวอะไร
ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารอะไรอ๋อโอเค
ไม่ต้องเลยใช่ค่ะเตรียมใจ
เตรียมใจอย่างเดียว
ว่าจะ เจ็บนิดหน่อย
เจ็บจี๊ดๆนิดนึง
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะแล้วพอเจาะน้ำคร่ำไปตรวจเรียบร้อยแล้วผลนะคะจะออกมาประมาณกี่วันคะคุณหมอ
ค่ะ ถ้าโดยเฉลี่ยค่ะเราจะเอาเซลล์ไปเพาะก็จะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์
โอ้นานเหมือนกันนะคะ
ค่ะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราส่งตรวจอะไรด้วยนะปัจจุบันนะมันมีเทคโนโลยี
นานเหมือนกัน ค่ะ
มากมายที่ตรวจไปได้ถึงระดับยีนระดับการขาดหายไปเล็กๆของโครโมโซมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ส่วนใหญ่เขาตรวจกันนี่นอกจากจะเป็นดาวน์ซินโดรมแล้วก็ทาลัสซีเมียแล้วเขายังมีตรวจอะไรขนาดยิบย่อยขนาดไหนอีกคะคุณหมอ
ค่ะ ก็มีการตรวจระดับยิบย่อยอย่างที่หมอบอกไปว่าปัจจุบันมันตรวจไปได้ถึงระดับยีน
มันดูความผิดปกติของอะไรอะคะยิบย่อยพวกนั้นนะคะ
ค่ะ อย่างเช่นการที่แบบในโครโมโซมอะค่ะมันขาดไปแค่ส่วนเล็กๆหรือืเกินมาส่วนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ายีนเดียวที่ผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถตรวจได้
อ ม อืม ซึ่งมันจะส่งผลต่อทารกไหมคะถ้ามันขาดนิดๆแหว่งนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มีก็คือขึ้นอยู่กับว่ามันขาดตรงตำแหน่งที่สำคัญหรือเปล่าแต่ส่วนมากก็จะมีผล
โอเค โอเค
แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเราก็อาจจะเก็บไว้ตรวจเฉพาะ คนที่มีประวัติ
ค่ะ
ความเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณหมอที่ฝากท้องก็อาจจะพิจารณาต่อ
โอเคหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกโครโมโซมแหว่งขาดไปบางคู่คุณหมอก็ต้องดูอีกว่ามันอยู่ที่คู่ไหนซึ่งคู่นั้นเนี่ยส่งผลต่อการเป็นโรคอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะก็จะต้องตรวจซ้ำตรวจยิบตรวจย่อยไปอีกโอเคค่ะแล้วพอเจาะเสร็จ
ค่ะ อืม
ต้องพักฟื้นไหมต้องนอนโรงพยาบาลหรือเปล่าหรือกลับบ้านได้เลยคะหมอ
ค่ะ ส่วนมากเนี่ยก็คือจริงๆอยู่ที่โรงพยาบาลดูอาการสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นก็ให้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านได้
โอเคค่ะ โอเค ไม่ได้มีแผลอะไร
มีรูเท่าเจาะเลือด
ก็แปะเหมือนกับเราเจาะเลือดแปะพลาสเตอร์ถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะแปะพลาสเตอร์ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะแนะนำให้คุณแม่แบบ งดการออกกำลังกายงดการมีเพศสัมพันธ์ประมาณ24ชั่วโมง
อื ม ค่ะ เพราะอะไรคะคุณหมอทำไมไม่ให้ออกกำลังกายหลังจากที่เราเจาะน้ำคร่ำ
ค่ะ แต่จริงๆมันก็มี รูหรือว่าอะไรที่เราเพิ่งทำหัตถการเสร็จนะคะเราก็ไม่อยากให้กระทบกระเทือนมาก
อ๋อค่ะ ก็ safe ไว้ก่อนนิ่งๆเอาไว้ก่อนแล้วมันอาจจะมีอาการแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นได้ไหมคะหลังจากที่เราเจาะน้ำคร่ำอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ภาวะแทรกซ้อนก็คืออย่างเช่นการที่น้ำคร่ำรั่ว
ค่ะ อืม
ค่ะ การติดเชื้อต่างๆค่ะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แล้วก็การแท้งบุตร
ก็เหมือนที่คุณหมอบอกตั้งแต่ต้น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ติดเชื้อถุงน้ำคร่ำรั่วอันนี้มันจะแสดงผลทันทีที่เราเจาะไปไหมคะหรือว่ากลับบ้านไปก่อนอาทิตย์นึงแล้วถึงจะเริ่มมีอาการ
ค่ะ ค่ะ อาการเกิดได้หลังจากที่เจาะเป็นสัปดาห์
ทันทีก็มีเหมือนอ๋อเป็นสัปดาห์
ใช่ค่ะ
บางทีไม่ใช่ทันทีอันนั้นอาจจะไม่ได้
บางทีไม่ใช่ทันที
อ๋อ
ค่ะบางทีคืออาจจะเป็นสัปดาห์ถึงจะมีอาการ
ก็แสดงว่าเราก็ต้องเฝ้าดูอาการตัวเองอยู่ด้วยถ้ามีอะไรผิดปกติก็ต้องรีบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
กลับมาพบคุณหมอนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะในเรื่องของการเจาะน้ำคร่ำหวังว่าวันนี้คุณแม่คงได้เป็นข้อมูลความรู้นะคะแล้วก็มีความรู้ของเรื่องของการนิปด้วยนะคะเจาะเลือดนะคะเพื่อตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมนะคะการที่บางทีตรวจนิปแล้วหลายคนตรวจนิปไปแล้วหรือว่าคัดกรองโครโมโซมตัวอ่อนก่อนที่จะย้ายกลับในกรณีของการทำเด็กหลอดแก้วแล้วถ้ายังคงมีความเสี่ยงสูงคุณหมอก็อาจจะพิจารณาให้คุณแม่เจาะน้ำคร่ำเพิ่มได้เหมือนกันนะคะหรือสำหรับคุณแม่ที่มีอายุ35ปีขึ้นไป
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจคุณหมอบอกว่าแล้วแต่แม่เลยจะเจาะน้ำคร่ำเพิ่มหรือจะไม่เจาะก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้ว35ปีขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะกำเนิดทารกที่เป็นดาวน์ซินโดรมได้สูงกว่าผู้หญิงที่มีอายุน้อยพูดง่ายๆนะคะแต่คุณแม่ก็ต้องทราบถึงความเสี่ยงว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ของการแท้งได้300คนอาจจะมีโอกาสได้1คนอย่างนี้เป็นต้นแล้วแต่ความสมัครใจส่วนการดูแลตัวเองหลังจากการเจาะน้ำคร่ำก็แค่พักอยู่ที่โรงพยาบาลสักประมาณ30นาทีจากนั้นก็กลับไปบ้านนะคะใช้ชีวิตอย่าง slow life นิดนึงในช่วงแรกนะคะไม่ออกกำลังกายไม่มีเพศสัมพันธ์นะคะแล้วก็ติดตามอาการตัวเองด้วยว่าอาจจะมีลักษณะอาการผิดปกติไหมถุงน้ำคร่ำรั่วหรืออย่างไรก็ต้องรีบกลับมาพบคุณหมอนะคะ วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการเจาะน้ำคร่ำมากๆค่ะสำหรับคุณหมอกล้วยนะคะวันนี้ที่ให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ